ตอนนี้เราสวัสดีจ้า มาพ้อกับซ้อน้อยพาเพลิน Official อีกแล้วนะคะ วันนี้เราได้ไปดูว่าไอ้ช่อนแดดเดียวของเราจะเป็นอย่างไร เราก็มาทอดให้ดูนะคะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้แบบทดสอบนะคะ ทดสอบกินว่าจะอร่อยหรือเปล่านะคะ ปลาค่อใหญ่ค่ะทุกคน ปลาค่อใหญ่เด้อ เริ่มเหลืองแล้วนะคะ เริ่มเหลืองได้ที่แล้วนะทุกคน นี่ปลาค่อใหญ่พี่น้องเอ้ย ปลาค่อใหญ่ ทอดกรอบๆ นะ กินกับข้าวเหนียว คือสิแซ่บนะทุกคนนะ มาลุ้นกันค่ะ มาลุ้นกัน โอ้ เหลืองแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเอาขึ้นได้แล้วนะคะ เราได้นำขึ้นมาแล้วนะคะทุกคน นี่เหลือง เมื่อกี้ชิมชิ้นเล็กๆ ไปอร่อยมากทุกคนเนี่ย เดี๋ยวเราจะกินกับข้าวเหนียวดูนะคะ มันฮ้อนอยู่พี่น้องเอ้ย ฮ้อนคัก อร่อยมากทุกคน ชิมให้ดูเลยนะคะ เนื้อฟูๆ หมักเองตากเองเมื่อเช้านี้นะคะทุกคน กรอบ เลิศค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องซ้อน้อยพาเพลิน Official ด้วยนะคะ